วันนี้พบกับพัด พี เค Channel นะครับ วันนี้ จะนำพระสมเด็จ พิมพ์เจดีย์นะครับ สองคลองให้ชมครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับมีความสวยสดงดงามนะครับ มีคราบแคลไซต์จับ ทั้งองค์นะครับ นี่ครับเป็นพระที่หายากมากๆเลยนะครับ และมีความสวยสดงดงามจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ ดูคราบนะครับ ผิวนี้จะออกอมขาวๆเหลืองๆมีความสวยงามมากนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ลองดูนะครับ พระองค์นี้นะครับ ได้พิมพ์คม ชัดและลึกนะครับ เส้นซุ้มหนานะครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้นะครับ หายากจริงๆนะครับ แบบนี้ นะครับ มีน้อยมากนะครับ นี่ครับ ลองไว้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ดูเนื้อนะครับ นี่เป็นหินนะครับ หินดินแพงเดอะพิษณุโลกนะครับ นี่สีน้ำตาลนะครับ เนื้อนี่จะแน่นคราบนี้หลายชั้นเลยนะครับ แคลไซต์ที่จับนี่แกร่งนุ่มนวลนะครับ คราบ ตั้งอิ๋วที่ติดอยู่นะครับ นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อนี่แห้ง แห้งฉ่ำเลยนะครับ ข้างในนะครับ พระแห้งนะครับ มีเกศนะครับ เป็นปลีนะครับ งามๆนะครับ ดูผิวนะครับ ลายชั้นนะสวยงามมากนะครับ เป็นพระที่สวยงามอีกองค์นะครับ นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ คราบนี้แห้งครับ แห้งเลยนะครับ ไม่ใช่ใหม่นะครับ แห้ง ดูผิวนะครับ คราบแคลไซต์ต่างๆที่จับนะครับ เป็นพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์สองคลองที่สวยสดงดงามอีกองค์นะครับ องค์นี้หายากนะครับ หายากมากๆ หาดู ยากมากครับ เอาให้ชมวันนี้นะครับ ได้ศึกษานะครับ นี่ครับ ดูนะครับ หัวเข่าเส้นซุ้ม เส้นฐานต่างๆนี่อวบ ใหญ่เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ ดูด้านข้างครับ นี่ดูคราบนะครับ ดูคราบแคลไซต์ที่จับนะครับ แห้งเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ หาชมยากจริงๆครับ วันนี้เอามาให้ชมเลยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาโชว์เท่าไหร่นะครับ วันนี้ให้มาชมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ ดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ชมองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม องค์นี้สวยจริงๆนะครับ ดูคราบครับ แน่นเลยนะครับ แน่นมากนะครับ หลายชั้นครับ เป็นพระที่สวยมากๆนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังเห็นไหมครับ แคลไซต์ที่จับนี่แน่นเลยครับ ละเอียดแน่นนะครับ นี่ครับ หาชมไม่ง่ายนะครับแบบนี้ไม่มีใครเอามาให้ชมนะครับเนื้อแบบนี้นะครับ น้อยมากเลยนะครับที่จะให้ชม ที่จะเอามาให้ชมให้ศึกษานะครับนี่ครับผมพระนี่แห้งนะ ครับตังอิ๋วนี่แห้งนะครับแห้งหมดเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับข้างในนะครับ ยึดนี่มานานนะครับนานมากๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแข็งนะครับ แข็งเลยนะครับแบบนี้แข็งมากๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามจริงนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ หาดูยากจริงนะครับถ้าเนื้ออย่างนี้นะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมสวยสดงดงามอีกองค์นะครับ นี่ครับ ดูชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับพี่ครับฝากกดติดตามด้วยครับจะมีพระดีๆให้ชมมากมายนะครับ ที่สะสมไว้นะครับ ในตำนานก็มีนะครับผม นี่ครับลองมาชมนะครับของ พระ พี เค Channel นะครับนี่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ